สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ชาวพิจิกทุกท่านมาลุ้นกันนะคะ กับเรื่องราวความรักของคุณในเดือนมิถุนายน 2568 นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของอาหน่อยแน่นะคะ อาจารย์หน่อยแน่ Channel นะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกนะคะ ทุกๆเดือนกันเลยนะคะ สำหรับการอ่านดวงความรักตรงนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักโดยรวมค่ะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ อันไหนน่าจะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ขึ้นอยู่กับว่าไพ่ใช้อ่านเรื่องราวความรักแบบไหนนะคะ ไพ่อาจจะมีการสลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้นะคะ ชาวพิจิก วันที่ในการแบ่งราศีแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ไทยนะคะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัว แอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ NHOINA นะคะ หน่อยแน่นะคะ พลังงานใบแรกของชาวพิจิกนะ Be the powerful นะคะ Presence of peace นะคะ พลังงานของชาวพิจิกนะคะ เหมือนกับตอนนี้คุณกำลังเดินหน้านะคะ กับเรื่องราวอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ สิ่งที่คุณกังวลนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของความรักนะคะ แต่คุณรู้สึกว่าอยากสงบจิต อยากสงบใจนะคะ หรือเพิ่งมีเรื่องมีราวทะเลาะเบาะแว้ง ไม่เข้าใจกันอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ เหมือนกับตอนนี้คุณรู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจคุณหรือเปล่า ไม่เข้าใจความรู้สึกของคุณเลยนะคะ คุณอยากที่จะอยู่เงียบๆคนเดียวหรือเปล่านะ หรืออาจจะยังไม่อยากที่จะเจอหน้าเขาพูดคุยกับเขาหรือเปล่านะคะ เหมือนกับอยู่ในโหมด safe zone ของตัวเองหรือเปล่านะคะ พิจิกนะคะ เหมือนกับคุณน่าจะมีปัญหาเรื่องราวความรักอะไรบางอย่าง แล้วคุณก็อยากที่จะอยู่เงียบๆคนเดียวนะ Honor your unique หรือว่ามันเป็น อะไรหลายอย่างที่เขาไม่เข้าใจความเป็นตัวตนของคุณนะ ชาวพิจิกนะคะ หรือว่าเป็นปัญหาเดิมๆนะคะ ที่เขาอาจจะทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด แล้วก็คับข้องใจมากๆหรือเปล่านะคะ เหมือนคุณเริ่มรู้สึกว่า คุณเป็นคนแบบนี้นะคะ คุณอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนตัวเองได้มากไปกว่านี้แล้วนะคะ เหมือนกับ มันต้องเหลือความเป็นตัวเองให้กับ ตัวตนของคุณกันบ้างแล้วนะคะ เหมือนกับตอนนี้คุณกำลัง เลือกนะคะ ที่จะกลับมาเป็นตัวของตัวเองหรือเปล่า ถ้าเกิดก่อนหน้านี้คุณยอมเขามากเกินไปนะคะ Restless energy นะคะ เหมือนกับมันมีความกระสับกระส่าย มันเป็นพลังงานที่อาจจะอยากออกไปทำอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบสังคม ชอบไปดื่มไปดิ้งนะคะ แล้วเขาอาจจะบังคับให้คุณต้อง อยู่บ้านนะคะ หรือคุณต้องเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่ตัวคุณน่ะ มันอาจจะทำให้มันไม่ใช่ energy ไม่ใช่พลังงานของคุณหรือเปล่านะคะ รู้สึกต่อต้าน รู้สึกขัดแย้งก็ได้นะ Confidence คุณรู้สึกว่าเขาไปเอาพลังงานความมั่นมาจากไหนนะคะ ที่คิดว่าเขาจะควบคุมคุณได้นะคะ เพราะว่าพิจิกเอง confidence คุณก็มีความมั่นใจในแบบของคุณเช่นกันนะคะ โอ้โห อันนี้มันเป็นแบบเสือสองตัวมาอยู่ ถ้ำเดียวกันหรือเปล่า <laughs> นะคะ มันมีอะไรที่มันจะไฟกันหรือมันไฟกันมาแล้วนะคะ พลังงานของชาวพิจิกนะจะรู้สึกว่า อาจจะ เหมือนกับมีปัญหาอะไรบางอย่างอยู่นะ ในเรื่องราวความรักตรงนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันจากไพ่ทาโร่นะคะ ว่าจะบอกว่ายังไงนะ มีไพ่ของ โอ้โห <laughs> พิจิก ใบแรกก็8ถ้วยเลยนะ ถ้า8ถ้วยกับใบนี้คือเป็นพลังงานที่ตรงกันนะคะ คุณอาจจะอยากเดินออกมาจากสถานการณ์ของความรักที่ทำให้คุณรู้สึกเครียดอึดอัดคับข้องใจนะคะ หรือแบบมันทนไม่ไหวแล้วนะ เดินออกมาสู่สถานการณ์อะไรที่ดีกว่า หรือเดินออกมาอยู่เงียบๆอยู่ลำพังมารักตัวเองก็ได้นะคะ คุณกำลังถอดใจหรือเปล่านะ กับเรื่องราวความรัก ตรงนี้ เดี๋ยวขอดูซิว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะ ทำไมถึงเป็น8ถ้วยนะ เดี๋ยวขอขยาย8ถ้วยก่อนเลย พลังงานของชาริออตนะคะ หรือเขาเป็นพลังงานของอัศวินนะคะ ควบคุมบังคับจิตใจคุณนะคะ เป็นเผด็จการอะไรบางอย่างที่พิจิกเริ่มรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วหรือเปล่า หรือเป้าหมายอะไรบางอย่างที่เขาทำเนี่ย เขาบังคับให้คุณทำไปด้วยกันกับเขาหรือเปล่านะคะ แต่มันอาจจะไม่ใช่เป้าหมายเดียวกันหรือเปล่า ทำไมชีวิตเหมือนกับ มันอยู่ใต้ความควบคุมการ control ของเขาหรือเปล่านะคะ หรือเขาใช้ถ้อยคำไม่ค่อยดีกับคุณหรือเปล่า คำพูดที่ไม่ดีกับคุณหรือเปล่านะคะ เขาอีโก้สูงเกินไปหรือเปล่า มันเป็น6ไม้เท้านะคะ หรือเขาพยายามเอาชนะค้าคานอะไรบางอย่างคุณมากเกินไปนะ จริงๆคนเราถ้าจะเอาชนะกันนะ มันก็ไม่ใช่อยู่ในรูปแบบของการให้ความรักแล้วนะคะ การเอาชนะกันเนี่ย มันก็อยู่ในรูปแบบของศัตรูของคู่แข่งนะ มันถึงจะมีชัยชนะตรงนี้นะคะ หรือว่าคุณเปลี่ยนโหมดหรือเปล่าเนี่ยนะคะ โอ้ High Priestess ด้วย เหมือนเขาทำให้คุณรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ หรืออดกลั้นอดทนกับอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมามากแล้วนะคะ มันพูดไม่ได้นะ น้ำท่วมปากนะคะ หรือพูดแล้วทะเลาะกันก็ไม่รู้ นะคะ นี่คือเหตุผลที่คุณต้องหนีออกมาหรือเปล่านะ ต้องอยากออกมาจากสถานการณ์ตรงนี้แล้วนะคะ ดูกันต่อนะคะ 7ถ้วยค่ะ แมวบ่นอีกแล้ว <laughs> มีไพ่ของ Lovers นะคะ ทำให้โรแมนติกขออภัยนะ ไหนๆเราอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะ The Emperor ค่ะ หรือเขากับคุณอาจจะมีอายุที่แตกต่างกันมากๆ มันมีช่องว่างระหว่างวัยอยู่หรือเปล่านะคะ หรือเขาทำตัวให้มันมีช่องว่างระหว่างวัยนะคะ มีไพ่เก้าไม้เท้า มันมีอุปสรรคเข้ามาจริงๆด้วยนะ ช่วงเวลานี้นะคะ เต็ม10ได้9เลยนะ อุปสรรคของคุณ ขอเปิดให้ครบก่อนนะคะ เบลลี่ไม่ต้องขึ้นหรอก อัศวินเหรียญนั่นดู พูดไม่ขาดคำบอกว่าไม่ต้องขึ้น เดี๋ยวกันนะคะ โอเคนะคะ <laughs> เจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบแมวนะคะ บอกว่าอย่าขึ้นก็ขึ้นนะคะ เสียสมาธิกันไปขออภัยนะคะ มาต่อกันนะคะ มีไพ่ของอัศวินเหรียญ5ไม้เท้าค่ะ ราชินีเหรียญนะ คนรักของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันได้นะคะ ชาวพิจิก มีไพ่ของ Justice นะคะ เป็นชาวตุลก็ได้นะคะ แล้วก็อัศวินถ้วยนะ หรือเป็นชาวธาตุน้ำด้วยกันเองนะคะ มีนกรกฎพิจิก ทีเนี้ยในบางคู่นะ อันนี้แน่ว่า บางคู่เนี่ยมันเป็น ความรักที่ lover มันก็ยังรักกันอยู่นะ แต่ว่า ในความรักครั้งเนี้ย ก้าวไม้เท้ามันมีปัญหามันมีอุปสรรคนะคะ หรือถึงมันรักกันแต่มัน อยู่ด้วยกันแล้วมัน ห้าไม้เท้านะคะ มันเข้ากันไม่ได้หรือเปล่านะคะ มีอะไรหลายสิ่งที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคนะคะ มันอยู่กันแล้วเหมือนกับมันไม่แฮปปี้ไม่มีความสุขหรือเปล่านะคะ คุณถึง8ถ้วยอ่ะอยากที่จะเดินออกมาจากความรักครั้งนี้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันอาจจะมาจากปัญหาการพูดคุยกันการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันนะ หรือมันอยู่ในมุมของตัวเองมากจนเกินไปนะคะ เขาก็เป็นระดับของ The Emperor นะคะ เป็นคนที่อาจจะเหมือนกับ มีความเชื่อมั่นในตนเองสูง มีความเป็นผู้นำนะคะ หรืออาจจะมองว่าเราเป็นลูกน้องเขาหรือเปล่า <laughs> เขาก็เป็นบอสของเราหรือเปล่านะคะ บางทีก็อาจจะชี้นิ้วสั่งการให้เราทำนู่นทำนี่หรือเปล่านะคะ นานๆก็ยังหวานกันอยู่นะ The Lovers นะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ยบางคู่นะคะ เหมือนกับว่ามันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันนะคะ บางคู่อาจจะแต่งงานจดทะเบียนกันแล้ว บางคู่อาจจะเหมือนกับมีธุรกิจอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ หรือสร้างหลักฐานอะไรบางอย่างกันมาร่วมกันหรือเปล่า ซื้อบ้านซื้อรถอะไรด้วยกันหรือเปล่านะคะ ทำให้เหมือนกับ การที่คุณจะเดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์ตรงเนี้ย มันอาจจะยังติดขัด มันอาจจะยังมีอุปสรรคอยู่นะคะ เพราะว่าสุดท้ายมันยังมีเรื่องของ justice ที่ยังต้องคำนึงนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับราชินีเหรียญด้วยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนอะไรบางอย่างร่วมกัน หรือว่าเรื่องของ ทะเบียนสมรส หรือว่าเรื่องของ การมีหนี้สินการมีอะไรบางอย่างร่วมกันหรือเปล่านะคะที่มันเป็นแบบ ทางกฎหมายเลยก็ได้นะคะอารมณ์แบบนี้ เหมือนกับท้ายที่สุดนะคะความเป็นอัศวินถ้วยนะคะอาจจะเป็นพิจิกเองหรือว่าเป็นฝั่งของเขานะคะไพ่สลับตัวตนกันได้ที่เหมือนกับรู้แล้วแหละว่าปัญหาตรงเนี้ยมันทำให้เกิดเรื่องราวที่มันบานปลายนะคะยิ่งไม่คุยกันนานยิ่งไม่เข้าใจกันนานมันยิ่งแย่นะคะก็เลยมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อยากจะกลับมาง้อนะคะอยากที่จะกลับมาพูดคุยกันดีๆนะ เดี๋ยวขอมาดูกันต่อนะคะว่าแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนะคะชาวพิจิก มีไพ่ของ8เหรียญนะคะ หรือบางคู่ Justice จริงๆมีแผนที่จะแต่งงานกันในอนาคตนี้ก็ได้นะ ราชาเหรียญค่ะ มีไพ่ของ The Moon นะคะพลังงานชาวลัคนาราศีมีน โอ้ Tower ด้วยจะไหวไหม <laughs> ชาวพิจิกจะไหวไหม มีไพ่ของ9เหรียญนะคะ มีไพ่ของ1เหรียญค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของอัศวินเหรียญ ขออีก1ใบนะ มีไพ่ของ The World นะคะบางคู่เป็นความรักทางไกลนะคะความรักที่อาจจะแตกต่างกันเรื่องเชื้อชาตินะคะ จริงๆเหมือนกับว่า คุณสองคนก็อาจจะมีอารมณ์แบบอยากที่จะเคลียร์นะคะแต่เหมือนกับว่ามันอาจจะเคลียร์ไม่สำเร็จนะเพราะว่า Tower มันขึ้นมานะคะ อะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่อาจจะเหมือนกับรู้สึกว่าอยากพูดอยากคุยกันดีๆนะแต่มันมีปมอะไรบางอย่างที่เหมือนกับพอพูดแล้วพอสะกิดแล้วนะคะ Tower มันเกิดความไม่เข้าใจเกิดความโกรธเกิดความโมโหนะคะหรือทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่นะ Tower ที่เกิดขึ้นนะคะ หรือมันอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่คุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะ ไปสะกิดนิดนึงก็ระเบิดตุ้มตามขึ้นมานะคะทำให้เป็นปัญหาใหญ่โตมากๆนะคะ เหมือนกับพิจิกคุณพยายามที่จะให้อภัยเขานะคะ6เหรียญพยายามที่จะไม่คิดอะไรแล้วนะคะแต่ว่าสิ่งที่มันต้องยังอยู่ต่อไปในความสัมพันธ์นี้นะคะก็คือคุณนิ่งมากขึ้นนะคะ คุณเหมือนกับพยายามที่จะ มองเขาในแง่มุมที่ดีก็ได้นะคุณไม่อยากที่จะเกลียดเขานะเหมือนกับว่ามันอาจจะเจอปัญหาอะไรหลายอย่างแล้วนะคะมันทำให้ความรู้สึกที่เหมือนกับชาวพิจิกคุณอาจจะเหมือนกับ รักเขามากเท่าเดิมเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้ว ความรักมันเริ่มลดน้อยถอยลงไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันยังไม่จบนะ มันจบด้วยไพ่ของ The World นั่นก็คือเหมือนกับคุณสองคนเนี่ยอาจจะยังต้องแบบ อยู่กันในสถานะแบบนี้ต่อไปนะคะ เหมือนกับเป็น ความรักที่มันยังห่างกัน มันเป็นความรักที่ยังดูเชิงกันไปต่อนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะThe World นะคะ หรือเป็นความรักทางไกลก็ ต่างฝ่ายต่างนิ่งหรือเปล่า หลังจากที่มันมีปัญหาอะไรกันแล้วนะคะ เหมือนกับปัญหามันก็ยังไม่ได้ถูกแก้ไข แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ตัดจบไม่ได้อะไรนะคะ มันยังเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเดียคาราคาซังอยู่แบบนี้นะคะ ขอดูเพิ่มเติมซิว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ตกลงจบหรือไม่จบหรือว่ายังไงดีนะคะ มีไพ่ของ7ดาบค่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะ มีไพ่ของไฮโรแฟนต์ ไพ่พระสังฆราชนะคะ เป็นพลังงานชาวลัคนาราศีพฤษภ มีไพ่เดอะซันค่ะ สองเหรียญ สถานการณ์พลิกผันมากเลยนะชาวพิจิกนะคะ เพราะว่าไพ่เนี่ยมันก็ไม่ได้มีตัดจบนะ แต่ว่ามันก็เป็นไปได้สองทางนะคะ มันอาจจะเป็นลักษณะของ คุณก็ยังรู้สึกว่าในความที่ไม่เข้าใจกันตรงเนี้ย มันก็ยังมีความห่วงใยอะไรบางอย่าง หรือสิ่งดีๆอะไรบางอย่างนะคะ ไพ่พระที่ขึ้นมาที่ยังคอยช่วยเหลือเกื้อกูล คอย support ซึ่งกันและกันนะคะ หรือก็ยังเป็นลักษณะของคู่ของคุณเนี่ยอาจจะเหมือนกับเป็นคู่ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องของทางการงานการเงินธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะ หรือบางคู่เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะ มีภาระหน้าที่ต้องแบบว่าดูแลลูกร่วมกันก็ได้เดอะซันนะคะ มันก็เลยเลิกกันยากนะ ดูสิไพ่สองเหรียญที่ขึ้นมานะคะ มันก็วนไปวนมาอยู่แบบนี้ หรือเป็นลักษณะของรักๆเลิกๆนะคะ ก็เลิกไม่ได้ขาดเลิกไม่ได้จริงนะสองเหรียญนะคะ นะ เหมือนกับยังเป็นลักษณะแบบนี้อยู่นะ เดี๋ยวอาจารย์ดูให้ว่าฝั่งของเขาเนี่ยตกลงคิดแล้วก็รู้สึกอะไรยังไงกับคุณกันแน่นะคะ ชาวพิจิก ดูฝั่งของเขาก่อนนะ ส่องสถานการณ์ความรู้สึกของเขากัน อ้าว เหมือนเขารู้สึกผิดนะกับอะไรบางอย่างที่มันอาจจะทำให้ ที่เขาอาจจะทำให้มันมีส่วนนะคะ ที่ทำให้ความรักตรงเนี้ย เหมือนมันพังลง มันมีถ้วยที่ล้มลงไปนะคะ แต่มันก็ยังมีอีก2ถ้วยนะ เขาก็ยังรู้สึกว่าเขาก็มีโอกาสที่จะแก้ไขนะคะ มี5ถ้วยล้มไป3ถ้วย แต่อีก2ถ้วยยังอยู่นะคะ อาจจะเป็นความรู้สึก ดีๆ หรือความรักที่เขามีต่อคุณนะคะ ต่อครอบครัวก็ได้นะตรงนี้ มีไพ่ของอัศวินดาบนะคะ หรือเขาก็รู้ตัวว่าเขาอาจจะใจร้อน หรืออารมณ์แรง หรือพูดแรงกับเราหรือเปล่านะคะ มีไพ่ของ The Emperor แล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาก็อาจจะวางอำนาจควบคุมคุณนะคะ มากจนเกินไปก็ได้นะ หรือทำตัวเป็นบอสนั่งอยู่แต่บนบัลลังก์นะคะ แต่เขาก็ยังขาดคุณไม่ได้นะ เพราะคุณก็เป็น The Empress ของเขานะคะ คุณก็ยังเป็นราชาราชินีของเขาอยู่นะคะ มีไพ่7เหรียญค่ะ เหมือนเขายังผูกพันยังรู้สึกมั่นคงกับคุณอยู่นะคะ ชาวพิจิก เดวิลนะคะ 10ถ้วย ต่อให้มันเกิดปัญหานะคะ หรือการทะเลาะกัน หรือการหึงหวง หรืออะไรกันตรงนี้ยังไงอะนะคะ เขายังอยากไปต่อคุณนะ 10ถ้วยนะ อยากเป็นคนรักของคุณต่อ อยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณต่อนะคะ หรือว่ายังอยากที่จะแต่งงานกับคุณต่อนะคะ เหมือนกับ6ดาบเขารอเวลานะคะ อาจจะรอให้ใจเย็นลงทั้งสองฝ่าย แล้วก็ค่อยเข้ามาเคลียร์หรือเปล่านะคะ ชาวพิจิกนะคะ เหมือนเขาก็ยัง มั่นคงแล้วก็ชัดเจนกับคุณอยู่นะ อาจารย์ว่า มีหน้าคุณก็ยังรู้สึกตัวว่าคุณก็เลิกกับเขาไม่ได้นะคะ เพราะเขาก็ยังมีสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน โอ้คุณก็รักเขาอยู่นะ 1ถ้วยนะคะ ไพ่ความรักขึ้นมา แต่ว่าความรักมันอาจจะลดน้อยถอยลงจริงๆนะคะ 2เหรียญนะคะ มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ จากสถานการณ์จากปัญหาจากความไม่เข้าใจกันที่ผ่านมานะ แต่ว่าลึกๆก็ยังรักอยู่นะคะ มีไพ่ของ อัศวินถ้วยค่ะ เมจิกเชียนค่ะ เดอะซันนะคะ ราชินีถ้วยค่ะ 8ไม้เท้านะคะ Lover ไพ่ความรักขึ้นอยู่กับฝั่งพิจิกหมดเลยนะคะ เหมือนกับ คุณรู้นะคะว่าเขาเก่งเขาฉลาดนะคะ เขาเป็นคนที่อาจจะคอยช่วยเหลือคอยแก้ปัญหาอะไรให้กับคุณได้นะคะ หลายๆอย่างที่ผ่านมานะคะ เพราะนั้นเหมือนกับว่าอาจจะมีผิดไปบ้างนะ แต่ว่า memory ความทรงจำที่ดีก็ยังอยู่นะคะ หรือว่า The Sun นะคะ เขาก็ยังคงเป็นคนที่เป็นคู่บุญของคุณได้ต่อไปนะคะหรือคุณสองคนทำธุรกิจอะไรร่วมกันหรือเปล่านะคะ เป็น The Sun นะคะ ดวงเกื้อหนุนซึ่งกันและกันอยู่นะคะ เพราะนั้น คุณเลยตัดสินใจว่ามันก็ยังต้องไปต่อกับความรักครั้งนี้ แปลกมากไม่มีไพ่10ดาบ ไม่มีไพ่เดทขึ้นมาเลยนะ ทั้ง2ชุดนะคะ ทั้งๆที่ปกติมันขึ้นง่ายมากนะ นะคะ หรือว่า Devil อาจจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่อาจจะมีแบบ บุคลิกแบบเจ้าชู้กรุบกริบหรือเปล่า มีคนเข้าหาเยอะนะคะทำให้มีปัญหาทะเลาะกันหึงหวงกันบ่อยๆ หรือเปล่านะคะ แต่ยังไงคุณก็ยังรักเขาอยู่ดีนะคะ lovers นะคะ หรือว่าคุณรู้สึกว่าเขาเป็น lover ก็คือเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ อาจจะโทษ เขาฝ่ายเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าเสน่ห์ของเขาหน้าตาของเขามันอาจจะดึงดูดทำให้มีคนเข้าหาเยอะนะคะ เหมือนกับคุณพยายามที่จะใช้เหตุผลนะเข้ามาปล่อยผ่านนะคะ ไม่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีกับเขานะ เหมือนคุณพยายามถนอมนะคะ ความรักครั้งนี้ไว้นะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีความทรงจำที่ดีต่อกันนะ มันไม่อยากที่จะแบบ ไปโทษกันนะคะ หรือว่าก่อนหน้านี้คุณก็รู้อยู่แล้วว่าเขามีความเจ้าชู้ แต่คุณก็ยังเลือกเขาเข้ามาหรือเปล่า เหมือนคุณยอมรับ ในเหตุผลตรงนี้ก็ได้นะพิจิกนะคะ เพราะนั้นคุณก็เลยตัดสินใจที่จะยังไปต่อความรักครั้งนี้นะคะ เพราะว่า สองเหรียญน่ะมันวนไปหรือมันอาจจะเหมือนกับห่างออกไปแล้วก็วนกลับมาอีก <laughs> นะคะ เพราะว่าเขาก็ยังเป็นเดอะซันให้กับคุณได้นะชาวพิจิกนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกปัญหามีทางออกนะคะ ส่งกำลังใจไปให้นะ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ